รู้ไหมครับว่าในยุคจีนโบราณเนี่ยคนอายุเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วๆไปนะครับอ่าอายุจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม นะครับ โดยอย่างสมัยราชวงศ์ฉินเนี่ยก็อายุประมาณ สิบเจ็ด ราชวงศ์ฮั่น ยี่สิบสอง ราชวงศ์ถังเนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด ราชวงศ์ซ่งประมาณ สามสิบ แล้วก็ราชวงศ์ชิงประมาณ สามสิบสาม เหตุผลที่คนอายุ ดูเหมือนไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ก็เกิดจากว่าในยุคจีนโบราณนั้นมี สาธารณสุขที่ไม่ค่อยดีนะครับ อย่างเช่น การไปหาหมอราคาก็ค่อนข้างแพง มีแต่คนรวยเท่านั้นที่จะไปหาได้ ถึงไปหาหมอก็จริง แต่ว่าหมอในสมัยก่อนนะครับ เขาก็รักษาไม่ได้ทุกโรคเหมือนสมัยนี้เนาะครับ บางทีโรคไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆก็สามารถพรากชีวิตคนเอาไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือทารกนะครับ อัตราการเสียชีวิตของทารกนั้นก็สูงไม่แพ้กับอัตราการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีการส่งกำลังพลออกไปสู้รบอีกนะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เลยตึงอายุเฉลี่ยของคนจีนยุคโบราณนั้นต่ำลงนะครับผม และนี่ก็คืออายุเฉลี่ยของคนจีนยุคโบราณนะครับ อยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหมครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ